สวัสดีแฟนบอลทุกท่านนะครับ วันนี้มาพูดคุยถึงเรื่องการเสริมทัพ ซึ่งผมมองว่านี่จะเป็นเรื่องที่สองกุนซือต้องโชว์ฝีมือแล้วครับว่าเมื่อเขาเสริมทัพผู้เล่นมาแล้วจะใช้งานได้ดีแค่ไหน ผมกำลังพูดถึง เจอร์เกนคล็อปและก็เป๊ปกวาร์ดิโอลาครับ ทั้งแมนซิตี้และก็ลิเวอร์พูลนั้นเสริมทัพคล้ายๆกันครับ โดยการเสริมศูนย์หน้าตัวเป้า ซึ่งเป็นรูปแบบที่ทีมไม่เคยมีนะครับ ลิเวอร์พูลของเจอร์เกนคล็อปอาจจะมีบ้างตอนที่ใช้เดว็อกโอริกี้เป็นศูนย์หน้าตัวเป้าเบอร์เก้าธรรมชาติ แต่ว่าจริงๆแล้วในการเล่นของลิเวอร์พูลนั้นเขามักจะใช้ผู้เล่นสามแนวรุกที่เป็นผู้เล่นที่สามารถขยับเคลื่อนตัวศูนย์หน้าก็ใช้เป็น false nine อย่างฟิร์มิโนหรือบางเกมก็เป็นเดียโก้โจต้าหรือว่าซาดิโอมาเน่นะครับแต่ว่าไม่ค่อยที่จะเลือกใช้ โอริกี้ออกสตาร์ทเป็นศูนย์หน้าตัวเป้าเนื่องจากว่าเป็นหน้าเป้าในระบบที่เจอร์เกนคล็อปอาจจะไม่ค่อยใช้เช่นเดียวกับแมนซิตี้ครับก่อนหน้านี้เขาใช้ทั้งเควินเดอบรอยใช้ทั้งแจ็คกรีลิชหรือว่าราฮิมสเตอร์ริงหลายๆคนที่ไม่ใช่ศูนย์หน้าธรรมชาติเล่นในตำแหน่ง หมายเลขเก้า ซีซั่นที่แล้วอาจจะมีกาเบรียลเชซุสบ้างแต่เชซุสนั้นก็ถูกถ่างออกไปเล่นริมเส้นมากนะครับไม่ค่อยเล่นปักหลักเป็นศูนย์หน้าหมายเลขเก้าเป็นตัวเป้าแต่ว่าในซีซั่นนี้ทั้งลิเวอร์พูลและซิตี้นั้นเสริมสองคนด้วยกันนะครับนั่นคือเรื่องของซิตี้เสริมเออร์ลิงฮาแลนด์ซึ่งเป็นศูนย์หน้าหมายเลขเก้าธรรมชาติเช่นเดียวกับลิเวอร์พูลที่เสริมดาร์วินนูนเยสเข้ามาก็เป็นศูนย์หน้าหมายเลขเก้าธรรมชาติเช่นเดียวกัน ทีนี้ครับโจทย์มันอยู่ที่สองกุนซือจะปรับตัวให้กับแท็กติกของลูกทีมให้เล่นกับศูนย์หน้าเบอร์เก้าธรรมชาติที่อันตรายมากๆและถูกมองว่าเป็นศูนย์หน้าเบอร์เก้าธรรมชาติที่เป็นระดับท็อปของยุโรปณขณะนี้ได้หรือไม่ กุนซือคนไหนจะปรับตัวให้กับลูกทีมได้ก่อนไม่ใช่ปรับแค่ฮาแลนด์หรือนูนเยสนะครับต้องปรับทั้งทีมเพื่อให้เข้ากับสไตล์การเล่นของฮาแลนด์และนูนเยส จะใช้ฮาแลนด์อย่างไรให้เกิดประสิทธิภาพมากที่สุดจะใช้นูนเยสอย่างไรให้ได้เกิดประสิทธิภาพมากที่สุดเราได้เห็นมาแล้วว่านูนเยสอาจจะยังต้องใช้เวลาปรับตัวพอสมควรอ้างอิงจากเกมปรีซีซั่นที่ลงเล่นกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ นูนเยสยังคงเล่นกับระบบลิเวอร์พูลค่อนข้างจะลำบากนี่เป็นโจทย์ใหญ่เลยครับของเจอร์เกนคล็อปเช่นเดียวกันผมมองว่าเป็นโจทย์ใหญ่ของเป๊ปกวาร์ดิโอลาเหมือนกันว่าจะทำอย่างไรให้ลูกทีมนั้นเล่นกับศูนย์หน้าตัวเป้าธรรมชาติอย่างฮาแลนด์ได้ดี ใครสามารถจะ ใช้งานศูนย์หน้าราคาค่าตัว แพงสองคนนี้ได้ก่อน ทีมนั้นมีโอกาสเข้าป้ายเป็นแชมป์สูงทีเดียวครับ นอกจากความสม่ำเสมอในการเล่นตลอดทั้งซีซั่นผมว่าว่านี่แหละครับคือจุดหนึ่งจะวัดกันว่าใครจะเข้าป้ายคว้าแชมป์ถ้าเป็นการขับเคี่ยวกันระหว่างลิเวอร์พูลกับแมนซิตี้นะครับใครสามารถทำให้ศูนย์หน้าตัวใหม่ปรับตัวเข้ากับทีมได้เร็วที่สุด ทีมนั้นมีโอกาสจะ คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้มากกว่าอย่างแน่นอนนะครับ คิดเห็นอย่างไรครับมองว่าฮาแลนด์และนูนเยสจะประสบความสำเร็จหรือไม่คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันใต้คลิปนี้นะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ